ครับ อันนี้ก็คลิปนี้นะครับ เราจะมาลองปี ที่เขาสั่งทำเป็นระบบเสียงกลางชัดๆ แล้วก็ mid low นะครับ แล้วก็เขาเอาพ่วงระบบบลูทูธไปเลยในตัวเดียวกันนะครับ ก็เล่นผ่านโทรศัพท์ได้เลยนะครับ เสียงมันจะดีกว่ามันออกเต็มกว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีแรงดันเร่งบลูทูธจะมีแรงดันเร่งเสียงได้นะครับ แล้วก็ปรับ Eco อี คิว ให้มัน ชัดเจนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเราได้ลงคลิปไปเมื่อกี้แล้วนะครับ ตัวนี้เราลงแล้วฮอนเสียงกลางนะครับ เป็นใส่หน้ากระจังรถ ดังระยะไกลนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะใส่ได้เหมือนกันเป็นรุ่นใหญ่กว่านะครับ เสียงที่เล่น ไกลๆชัดกว่านะครับ อ่า ตัวนี้เราก็ ไม่ต่อง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผม ก็จะมี C โมแถมนะครับ ก็เอาสายลำโพงมาต่อนะครับ ลบบวกนะครับ ตัวนี้นะครับของแถมเรานะครับ C จะใหญ่เท่านิ้วโป้นะครับ นี่ ใหญ่กว่านิ้วโป้นะครับ C ตัวนี้นะครับ เป็น C ไล่เสียงกลางโดยเฉพาะนะครับ เราแถมให้นะครับ ตัวนี้ขายอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อตัวนะครับ ใครอยากได้ C เสียงกลางนะครับ สามารถซื้อได้นะครับ โวลต์มันเยอะเสียงก็จะออกเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับผม ออกชัดขนาดไหนนะครับ นะครับ รีเสียงออกขนาดไหนครับ นี่นะครับ สามารถทุ้มได้เพราะเรามีเสียงกลาง คุมอยู่ตัว C นะครับ ออกชัดมากนะครับตัวนี้ นี่ดอกเดียวนะครับ บอกเลยถ้าสองดอกหรือสี่ดอก ผมว่าชัดเจนแน่ครับ นี่นะครับ แต่ฮอนกลางตัวนี้เป็นชุดเล็กนะครับ ใส่หน้ากระจังก็ดังนะครับ แต่ถ้าใครอยากเล่นรุ่นใหญ่รุ่นนี้เลยนะครับ เสียงมันจะรีดชัดนะครับ เพราะว่าเรามี C ขั้นให้เรียบร้อยนะครับ แถมฟรี นะครับ ก็ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ทักแชทมานะครับ อยากได้รุ่นไหนรุ่นรุ่นตอร์ปิโดแล้วแถม C รุ่นใหญ่ให้ หรือจะเป็นฮอนหน้ากระจังเราก็แถม C ให้เหมือนกันนะครับ ติดตาม คลิปเสียงได้เลยนะครับ ก่อนซื้อนะครับ สวัสดีครับ